สวัสดีครับ ที่จริงเราไม่ใช่ผู้ชายแต่เราจะมาสอนทำสอนใช้แอปนี้กันนะคะ เราก็กำลังใช้อยู่แหละ แต่ทุกคนลองไปโหลดนะคะ อุ๊ย ลองไปโหลดเลย นี่ก็จะเป็นแอปนี้ดูดูตามหน้าจอได้เลยนะ บันทึกหน้าจอบันทึกวีดีโอ ทุกคนไป search หาได้เลยนะ จริงไหม เรา search หาว่า แอปถ่ายหน้าจอทุกคนก็จะทำแบบเราก็ได้ มันก็จะขึ้นเป็นตัวตัวตัวแรกเลยนะ
แม่ครับแม่ครับผมอยากกินอันนี้อะลูกอะไรก็ไม่รู้แต่ผมอยากกิน
นี่นะ
โอ้แม่แต่ผมอยากกินอะมันน่ากินมาก
นี่ อันนี้เลย
เห็นเหลือมากี่บาท
ก็จะเป็นอันนี้นะนี้ แอปนี้ทุกคนอย่าลืมไป search หากันดูนะ อย่าลืมนะคะ มันจะเป็นวงกลมข้างใน นะ มันจะเป็นวงกลมข้างใน แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย